สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 8 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์อาทิครูทัศนีขุนทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยคีตศิลป์พุทธศักราช 2555 ครูดนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยพุทธศักราช 2528 ครูวัฒนาโกศินานนท์ผู้เชี่ยวชาญด้านคีตศิลป์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และครูอรวรรณบรรจงศิลป์อดีตนายกสมาคมครูดนตรีประเทศไทย และทอดพระเนตรการแสดงหัตถกรรมและเครื่องดนตรีไทย จากนั้น ทรงพระดำเนินไปหอประชุมใหญ่ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 รวมทั้งในฐานะองค์วิสิตศิลปินและเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยที่ทรงมีคุณูปการต่อศิลปินและศิลปวัฒนธรรมของชาติเสมอมา นอกจากนี้ยังทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติโดยเฉพาะในด้านดนตรีไทยทรงมีพระปรีชาสามารถพร้อมกับทรงอุปถัมภ์ค้ำชูดนตรีไทยและนักดนตรีไทยมาโดยตลอด สำหรับการแสดงในภาคแรกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดนตรีไทยเพลงโหมโรงครอบจักรวาลร่วมกับวงครูอาวุโสหญิงและชาย จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ผสมเครื่องสายเครื่องใหญ่บรรเลงถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์วิสิตศิลปินเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาในบทเพลงน้ำลอดใต้ทรายฝรั่งรำเท้าพญาสี่เสาโดยวงครูอาวุโสหญิงและชายการรำถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยครูนาฏศิลป์อาวุโสสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมร่วมด้วยศิลปินจิตอาสาวงสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและวงศิษย์ประณีตวรศัพท์เขียนวรวาทินการบรรเลงดนตรีเพลงเขมรโพธิสัตว์สองชั้นเพลงเฮราเล่นน้ำเถาและเพลงสำเนียงลาวโดยวงครูอาวุโสหญิงและชายการบรรเลงดนตรีเพลงล่องแม่ปิงโดยวงลูกศิษย์ครูอาวุโสหญิงและชาย ส่วนภาคหลังของการแสดงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดนตรีไทยเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์เรื่องค้างคาวกินกล้วยและค้างคาวเริงระบำร่วมกับวงดนตรีบ้านปลายเนิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณโรงพยาบาลศิริราช เวลา 13:46 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรตึกอำนวยการชั้นหนึ่งโรงพยาบาลสิริราชในการนี้ศาสตราจารย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรทองคำคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกราบบังคมทูลรายงานแล้วทรงสุร่ายยอดฉัตรทรงสุร่ายพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรจำลองทรงเจิมที่ยอดฉัตรแล้วทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากร พระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาและเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้มารับบริการตรวจรักษาแพทย์พยาบาลนักศึกษาแพทย์และบุคลากร ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรในพระอิริยาบถท่านั่งขัดสมาธิหล่อด้วยเนื้อโลหะผสมขนาดหน้าตัก1เมตรสูง1เมตร50เซนติเมตรพระพักตร์เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยดั้งเดิมด้านล่างฐานมีตราสัญลักษณ์ประจำโรงพยาบาลศิริราชบริเวณฐานมีอักษรคำว่าพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามอันมีความหมายว่าความเมตตาที่โรงพยาบาลศิริราชมีต่อผู้ป่วยและประชาชนทุกคนตลอดจนการอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมโดยใต้ฐานองค์พระบรรจุเหรียญพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรจำนวน 84,000 เหรียญเปรียบเสมือน 84,000 พระธรรมขันธ์โดยฉัตรมี3ชั้นหล่อด้วยโลหะทองแดงเคลือบทองแท้ 99.99% ลวดลายฉัตรเป็นลายกรวยเชิงนาคขดเถาพฤกษ์ใบเทศเป็นลายไทยที่แสดงถึงความละเอียดประณีตสวยงาม จากนั้นทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก แล้วทรงพระดำเนินเข้าศาลาศิริราช100 ปีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องประชุมสิรินธรอาคารเฉลิมพระเกียรติในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรองประธานกรรมการศิริราชมูลนิธิคนที่1กราบบังคมทูลเบิกศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์เพิ่มพิกุลกรรมการศิริราชมูลนิธิซึ่งเป็นกรรมการใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวแล้วทรงเป็นประธานในการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิครั้งที่ 175 ซึ่งรายงานผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน 2568 ความคืบหน้าของโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 70 พรรษาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงปี 2566 ถึง 2568 ยอดเงินบริจาค 484,180,000 บาทรักษาผู้ป่วยแล้ว 246 รายยอดเงินเบิกจ่ายเกี่ยวกับผู้ป่วย 107,310,000 บาทและรายงานผลการดำเนินงานเรื่องต่างๆเพื่อทรงทราบ ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศลจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2512 โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นองค์ประธานพระองค์แรก ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นองค์ประธาน ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานกรรมการ ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราชตลอดจนร่วมมือส่งเสริมประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นๆในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัยรวมทั้งการรักษาพยาบาลเพื่อประโยชน์ต่อผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรฉบับที่ 5 ประกาศเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ wellwishes.royaloffice.th จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ